โอ้ โอ้ คลื่นแรงดีนะวะ ได้ได้เอาไปหอยไปแล้ว คลื่นซัดไปแล้ว ว้าว โอ้วันนั้นได้ปากการังเจ้าจะเอาไปไหนเนี่ยเอาไปกินเหรอ สาลายอ่ะ วันน่ะดำดูปะการังไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดูปลาปะการัง พอแล้ว พอแล้วมันเยอะแล้ว น้ำใสหนุนมองเห็นปะการังเลยนะครับ ว้าวพอแล้วจะไปทำไมครับพอแล้วเขาไม่เจ็บมันจะตายของเขา ตำรวจจะมาจับ โอ้ ไม่เจ็บนะเนี่ยมันจะตายของเขา
คุณดู
โอ้ ซัดเข้าฝั่งเลยซัดเข้าฝั่งเลยปลาเขียวเหรอน้ำเหรอวะ ดูปะการังเขาเอาไปทำไมเนี่ยเขาไม่เอาไปนั่นนี่วิวสวยงามมากเลย หาดหาดนางรำน้ำใส วิวสวย เอาทิ้งนะ ป้าเอาทิ้งป้าเอาทิ้งนะ เอาทิ้งมาเนี่ยปล่อยมันลงทะเลนะเอาปล่อยเอง ปล่อยเอง ปล่อยเองจับขึ้นมาแล้วก็ปล่อยลงทะเลเอง เนี่ยปล่อยลงทะเลเองเลยจับขึ้นมาแล้ว เออ bye bye ไปเกิด ออกลูกออกหลานนะครับ หอยเนี่ย หอยเนี่ยหอยกลายเป็นหินไปแล้ว จุ๋มจ้อมจุ๋มจ้อม น้ำเค็มมาเลย น้ำใสน้ำเค็ม ไปเร็วห่วงไปเร็วห่วงไปเร็ว ห่วงไปเร็วมาเอาห่วงมาเอาห่วง นี่เก๋อย่าพาน้องไปลึก พาน้องมาใกล้ๆ